สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมุทรสงครามนิวส์ ข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์
วันจันทร์ที่ 20 ธันวาคม 2564 เวลา 14:30 น.นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้นางสุจินต์ ภูริพันธนะ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าส่งเสริมสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ ในเขตพื้นที่ตำบลแหลมใหญ่ อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม และในเวลา 16 นาฬิกา นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้ นางสาวนิตยา จิระรัตนสัจพร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิง และอพยพหนีไฟ ประจำปี 2564 ณ สถานประกอบกิจการในตำบลบ้านปรก อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม วันอังคารที่ 21 ธันวาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม จัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการ เกี่ยวกับความรับผิดชอบทางสังคม ด้านแรงงาน ด้วยมาตรฐานแรงงานไทย ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม วันพุธที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 9:30 น.นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ วันพ่อแห่งชาติ และวันดินโลก ปี 2564 ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม และในเวลา 10:30 น.สค.สมุทรสงคราม ได้มอบของที่ระลึกเพื่อแสดงความยินดีกับนายสมบูรณ์ จตุพรพิมล อาสาสมัครแรงงาน เนื่องในโอกาสที่ได้รับรางวัลพ่อตัวอย่างแห่งชาติ ในงานวันพ่อแห่งชาติ ครั้งที่ 42 ประจำปี 2564 วันพฤหัสบดีที่ 23 ธันวาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้นางสุจินต์ ภูริพันธนะ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส พร้อมด้วยนางทองใบ อัมมาน ประธานชมรมแรงงานนอกระบบจังหวัดสมุทรสงคราม เข้าร่วมอบรมกิจกรรม กสล.ขับเคลื่อนกลไก จับมือเครือข่าย นำนโยบายสู่การปฏิบัติ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โปรแกรม Zoom Meeting ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม และในเวลา 15 นาฬิกา สค.สมุทรสงคราม มอบหมายให้ นายโกศล อินทรดิต นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมสังเกตการณ์การฝึกซ้อมดับเพลิงขั้นต้น และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปี 2564 ณ สถานประกอบกิจการในตำบลแพรกหนามแดง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม วันศุกร์ที่ 24 ธันวาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยนางสาวจันนิดา ธีรากร นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคกลาง และการประชุมปฏิบัติการการส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ภายใต้วิกฤตการณ์โควิด-19 ครั้งที่ 1/2565 เพื่อขับเคลื่อนตามนโยบายสำคัญของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน การส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์เชิงรุก และในเวลาเดียวกัน นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สค.สมุทรสงคราม มอบหมายให้ นางสุจินต์ ภูริพันธนะ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ออกตรวจติดตามและประเมินผลการดำเนินการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อลดความเสี่ยงในเขตพื้นที่ตำบลบางแก้ว จำนวน 2 แห่ง พบว่าสถานประกอบกิจการทั้งสองแห่ง ผู้ใช้บริการและผู้ให้บริการ มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เพจ Facebook YouTube และเว็บไซต์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม สอบถามเพิ่มเติมโทร 034 711 899 ค่ะ